นิกรรมคือผืนนาหรือคืออารมณ์เนี่ย มันก็มีทั้งอารมณ์ที่เป็น อกุศลบ้างกุศลบ้างใช่ไหมเนี่ย กรรมที่เป็นอกุศลก็เป็นผืนนาเลว นะ ฝั่งกุศลที่เป็นสมาธิขึ้นมาก็เป็นผืนนาปานกลางผืนนาดี ในผืนนาเลวในส่วนกุศลก็มี นะคือกุศลกรรมบท10ดังนั้นถ้าเรา จิตเราไปนึกคิดหรือรับรู้ในสิ่งนี้ นะ กรรมดีก็เกิดขึ้น นะ ดังนั้นกรรมดีกรรมไม่ดีเนี่ยมัน ไม่มีใครบันดาลให้นะ เราทำเองนะเราสร้างเอง นะ เรียกมันเข้ามาหาเอง นะ จะทิ้งมันก็ทิ้งเองอีกอะนะ จะไม่ทิ้งก็เพราะเราไม่ทิ้ง